บริษัท Fandom แอปพลิเคชัน จำกัด แพลตฟอร์มสำหรับแฟนคลับรูปแบบใหม่ Fandom Application เชื่อมต่อประสบการณ์ใหม่ โลกดิจิทัลกับแฟนคลับคอมมูนิตี้ จัดงาน FandomTopia ดินแดนของแฟนคลับ ตอกย้ำจุดเด่น แอปพลิเคชัน ที่จะพาเหล่าศิลปินมาสัมผัสกับแฟนคลับอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะด้อมไหน สายไหน ก็มารวมกันที่ Fandom แห่งนี้ เพราะที่นี่ให้คุณใกล้ชิดศิลปินที่ชื่นชอบ ภายในงานมีศิลปิน นักร้อง ไอดอลในแวดวงต่างๆ มาทำกิจกรรม และพบปะแฟนๆ อย่างใกล้ชิด พร้อมไฮไลท์คอนเสิร์ต รวมวงไอดอล และมินิคอนเสิร์ตจาก PERSES บอยแบนด์เบอร์แรกของค่าย G'NEST ในเครือ GMM Grammy ทั้ง ห้า หนุ่มได้แก่ จัง เน กริติน ปลาม และปลักกี้ มาวาดลวดลายและพบปะแฟนๆ อย่างใกล้ชิด
งานเปิดตัวในวันนี้นะคะที่มาที่ไปเลยก็คือเราตั้งใจอยากจะเอ่อ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่เข้ามา join ทำ activity ในแพลตฟอร์มของเรานะคะ แล้วเราก็ตั้งใจจะเป็นของขวัญให้กับแฟนคลับนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ด้อมไหนสายไหน ไม่จำเป็นต้องเป็นด้อมของศิลปินนักร้องเท่านั้นคุณจะอยู่ด้อมมูเตลู ด้อมสายกิน ด้อมรักษาสุขภาพ ด้อมออกกำลังกายกีฬาหรือว่าไม่ว่าจะด้อมไหนก็ตามนะคะ กลุ่มคนที่มีความชื่นชอบเรื่องเดียวกันเนี่ยมารวมตัวกันที่นี่ได้เลยนะคะ บนแอป Fandom นะคะ และอีกวัตถุประสงค์หนึ่งเลยก็คือเราจัดงานวันนี้เนี่ยเพื่อที่อยากจะโปรโมทนะคะ creator นะคะที่มาจอยแพลตฟอร์มเรานะคะ ในช่วงที่เป็นแบบ Pioneer Creator นะคะ เพื่อให้เอ่อเขาเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็ได้ทำกิจกรรมที่ใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ค่ะ ตัวแอป Fandom นะคะ เราสร้างแอป Fandom ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็น fan community ค่ะคำว่า fan community นะคะก็คือเป็น community ให้แฟนคลับเนี่ยกลุ่มคนที่ชื่นชอบเรื่องเดียวกัน ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ชื่นชอบศิลปิน ดารานักร้องชอบกิน ชอบเที่ยว หรือว่าชอบดูดวงสายมูเตลูนะคะ มาพูดคุยเรื่องราวที่ชอบ มาแชร์ประสบการณ์ที่ชอบ และทำกิจกรรม อย่างยกตัวอย่างนะคะ เรามีฟีเจอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโหวตค่ะโหวต Fandom Music Top Chart นะคะ ที่เรา co เป็น partner กับทาง Union Mall นะคะ ตัวโหวตตัวนี้ก็จะต่างจากที่อื่นค่ะ ที่อื่นก็คือโหวตเพื่อแบบเอ่อมีแบบ top three of หรือ top of the month อะไรเงี้ย แต่ของเราค่ะเราโหวตเพราะว่าเรารู้ว่าแฟนคลับเนี่ยต้องการพื้นที่ให้ศิลปินที่เขาชื่นชอบค่ะ ได้แสดงผลงานสู่สาธารณะมากขึ้นนะคะ ดังนั้นตัวโหวตของเราเนี่ยก็จะต่างจากที่อื่น คือแฟนคลับมาโหวตปุ๊บ ศิลปินเนี่ยได้มี space ได้มีพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นบิลบอร์ดอย่างปัจจุบันเราก็เป็น partner กับทั้งตัว Charge Spot อะค่ะที่บอกว่าเป็นตู้ชาร์จแล้วมี location อยู่ในใจกลางเมืองทั้งหมดนะคะ ที่เป็น prime location รวมถึงตัว Union Mall เองนะคะ ทั้ง สิบห้า จุดทั่วห้างเลยนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง contest check in คือเราทุก activity ที่แฟนคลับเข้ามาทำบนแอปของเราอะค่ะ เราจะ give benefit back กับแฟนคลับด้วยก็คือจะได้ coin เพื่อนำไปใช้ใน ecosystem System ของเรานะคะ เอาไปใช้ทำโหวตหรือเอาไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าต่างๆ ในอนาคตค่ะ จริงๆ เราก็พยายามติดต่อให้แบบหลากหลายหมวดหมู่นะคะ เพราะเรารู้ว่าความต้องการเนี่ยก็คือเอ่อกลุ่มคนที่ชื่นชอบเนี่ยมันหลากหลาย ไม่ได้มีแค่ศิลปินนักร้องนะคะ ถามว่าเชิญชวนยังไงเราก็บอกเลยว่าเออเรามีแพลตฟอร์มตรงนี้มาเป็น partner กับเรา เราก็จะให้แบบสิทธิพิเศษของคนกลุ่มแรกที่แบบเข้ามาจอยกับเรานะคะ ก็จะมีการแบบ waive ค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มฟรีต่างๆค่ะ แล้วเราก็จะช่วยโปรโมทครีเอเตอร์ท่านนั้นนะคะ ที่เป็นคนกลุ่มแรกเนี่ยที่เข้ามาจอยแพลตฟอร์มเรานะคะ แบบเต็มที่เลยค่ะ ค่ะด้วยความที่แบบตอนนี้กระแส T-Pop ก็กำลังมาเนาะแล้วก็พอทำ research เนี่ยก็ค้นพบว่าจริง ๆ แล้วแบบคนไทยเนี่ยแค่แบบด้อมเดียวด้อมแบบ K-pop อ่ะมีมูลค่าตลาดแฟนคลับเนี่ยสามพัน กว่าล้านแล้ว ยังไม่รวมถึง T-Pop หรือแบบด้อมอื่นๆ ด้อมกีฬาด้อมมวย เราก็เลยดึง partner ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเออสภามวยไทยโลกอะค่ะ ที่เราอยากจะผลักดันนะคะ ไม่ใช่แค่ศิลปิน T-Pop เท่านั้นนะคะ ให้ไปไกลระดับโลกผ่านแบบเอ่อเทคโนโลยีที่เป็นแอปพลิเคชันของเราให้เขาเนี่ยได้connect กับแฟนคลับได้ทั่วโลกมากขึ้นนะคะ ยังรวมถึงเราอยากจะผลักดันตัวมวยไทยเนี่ยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยอย่างแท้จริง โดยการทำงานร่วมกับสภามวยไทยโลกด้วยค่ะ ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาโหลดแอป Fandom นะคะ โดยที่ตอนนี้นะคะเราก็ใครที่ดาวน์โหลดปุ๊บก็รับฟรีไปเลย ร้อย coin นะคะ แล้วชวนเพื่อนเนี่ยก็ได้อีก ยี่สิบห้า coin นะคะ เข้ามาเช็คอินมาโพสต์นู่นทำกิจกรรมดูวิดีโออะไรอย่างเงี้ยในแอปก็คือจะได้รับแบบเอ่อเป็น Activity coin กลับไป เพื่อเอาไปใช้แบบเป็นส่วนลด หรือเอาไปใช้กิจกรรมต่างๆในแอปได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมก็ติดตามได้ที่ Facebook Fandom Thailand ได้เลยนะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท แฟนดอม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ